ขอลืมมาบวงมา คือส่งเข้มๆนะพี่น้องมันหน่อยเปล่า เลิศว่าทรงผม <laughs> เข้ากันกับลาบเป็ดว่ามักลิ้นไม้นะจ๊ะ เขาจะบักมาละมา มะระจีน อืม สบายดีลูก มันต้องมีพริกทอดเนาะแล้วก็มี น้ำซุปแบบ ต้มกระดูกเป็ดนะ Always beautiful thank you จ้ะ อย่าทวงผมฟูหนู Hi Rosie thank you อืม ขอบคุณดาวสิบดวงจ้าขอบคุณดาวทุกดวง สุภาเลิฟสวัสดีลูกสาว กินลาบเป็ดน้ำคุณแม่อืม กินข้างในเลยแต่มันอ่อนอยู่ ขอบคุณลูกสาวเลิศไหมอืม <laughs> จ้าเดี๋ยวกินเพื่อด้วยจ้าอืม กินกับใบใบบักมี่ทอด หรือใบมะกรูดทอดไม่รู้อย่างสินะ เคยกินปะใบบักมี่อ่อนไหม ใบขนุนอ่อนเอามาทอดแล้วมากินกับลาบเป็ดอร่อยมาก อืม บักแร่ลีดพันเง่าจ้ะ ชอบแม่กินจูเนื้อค่ะแม่ขอบคุณค่ะลูกสาว เดี๋ยววันหน้าจะจู้ให้กินน้ำให้ดูน้ำไลฟ์สดแต่ว่ามันไม่มีตับแล้วนะ ร้านขายตับปิดแต่ว่ามันมีอีกคลิปหนึ่งที่ เจนนี่เฮ็ด ก้อยขมไว้มีตับแล้วเนี่ยแต่ว่าพันในลงเฮ็ดไว้ใต้โดนนั่นแหละจ้ะอันนั้นแหละคลิปสุดท้ายที่มีตับให้กิน เดี๋ยวจะลงให้ดู แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วร้านเขาปิดแล้ว เจ๊ง <laughs> ร้านขายตับเจ๊งจ้ะ เจอโควิด แซ่บดีน้องล่ะหวัดดีอาราดาด้วยนะคะ ตกใจนึกว่าแก้วน้ำมาดิ <laughs> พี่เวียนนอน พี่เวียนนอนเวนจ้ะ ช่วงนี้เป็นช่วงแกนอนพักผ่อน เอาก็นั่นเหมือนแต่ลาเป็ดหน่อยๆนึง ปังน้องมือนี่ขอบคุณแล้วล่ะจ้ะพี่เจนนี่ซื้อส่งมาให้หน่อยได้ไหมคะซื้ออะไรจ๊ะ ซื้อทรงผมเหรอ ไม่อยู่เมืองไทยวิกเมืองไทยสวยกว่าจ้ะ มามาอันนี้กินสดๆเนี่ย จะไม่จะไม่ขมเท่ากับเผา แต่ข่อยจิข่อยมักกินเผาหลายกว่าเพราะมันขมดี <laughs> ที่ว่าเผาเพราะว่าขี้ข้านจ้ะ อร่อยค่ะ พอเปิดจะโมงแล้วเปิดแต่พอแห้งแล้วอันเนี้ยจะเปิดให้เปิดละโมงเด็ดคัมภีร์เทวดาข้าวเหนียวบินตุ่ม หืมพอใจยังมันเนี่ย แซ่บจ้า ของโปรดลาบเป็ดมาทอดแบบมะกรูดเนาะ แค่แม่น้ำกินอืม